สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านเรานะคะ ก็เราจะไปที่คลองด่านนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วก็อยากจะไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านค่ะ ก็แสงไม่ค่อยเข้าเลยนะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงที่คลองด่านแล้วนะคะ ก็เราก็มีของมารีวิวด้วยนะ ก็จะเป็นอะไรไปชม ค่ะก็เดี๋ยวจะไปดูของที่เราซื้อมาแล้วเราจะรีวิวนะคะ แล้วก็ไปชมสถานที่เลย ก็เป็นไงกันบ้างนะคะ กับที่ได้ไปดูสถานที่ต่างๆ ได้รีวิวของก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรา
จืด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 